ดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นช่วงสายๆของวันศุกร์ ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้ใหม่ๆมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันเสาร์นะครับ ค่าจะส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท สำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่ม เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านนี้ด้านในนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ราศีสิงห์แผงครับนี่ครับต้นนี้สวยมากครับ ราศีสิงห์แผงน่าจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับนี่ ต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับนี่ครับ ราศีสิงห์แผงครับ ก็แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นเมืองหนองคายแผงครับนี่ ก็เอาไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเมืองหนองคายแผงครับต้นนี้สวยนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นเรนูนครให้สวยๆเลยให้ราคาเบาๆเลยเรนูนครสวยๆเอาไปห้าสิบบาทนะครับนี่ แล้วก็จะมีเกสรภูมิลินก็แบ่งอยู่ที่กระถางละหกสิบบาทครับ มีมาแบ่งให้สองกระถางครับนี่ครับเกสรภูมิลินนะครับกระถางละหกสิบบาทครับนี่ ไม้ไซส์สวยๆนะครับนี่ มาด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าจันเพนนะครับสวยๆเลยก็แบ่งที่กระถางละสี่สิบบาทครับเจ้าจันเพนนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าจันเพนติดด่างประมาณนี้นะครับกระถางละสี่สิบบาทนะครับ นี่กระถางนี้ก็สวยครับนี่สี่สิบบาทนะครับ ด้านในจะเป็นเกาะเกร็ดแผงครับเป็นไม้แยกหน่อไซส์โตๆก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับเกาะเกร็ดแผงนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นนางเลื่อมลายวันไซส์โตๆครับไซส์ใหญ่ครับไปลงกระถางหกหรือกระถางแปดได้เลย ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับนี่ครับนางเลื่อมลายวันนะครับ เป็นไม้ไซส์โตนะครับชุดนี้นะครับ มาดูด้านในนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะมี นี่ครับ จะเป็นฮาราบาลาครับเนี่ยต้นนี้ใบใหม่มาก็สวยเลยครับเนี่ย ฮาราบาลาก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับเนี่ย ก็จะเป็นไม้ไซส์เล็กอีกหนึ่งกระถางก็จะเป็นทองพกายมาศไซส์เล็กๆครับไซส์ประมาณนี้ขอคนรับได้นะครับก็แบ่งอยู่ที่ให้ราคาเบาๆก็ไปหนึ่งร้อยบาทครับด่างสวยมากครับต้นนี้ มีกระถางเดียวนะครับ แล้วก็คุณพระแผงก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับคุณพระแผงนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นสยามนฤมิตป้ายสวยๆเลยนะครับนี่ครับ สยามนฤมิตป้ายสวยก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ ก็จะมีกุดไนท์ไซส์นี้ประมาณนี้นะครับนี่กระถางสี่นะครับกุดไนท์ไซส์นี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหน้าสวยๆเลยนะครับนี่ แล้วก็จะมีกระถางนี้ก็แบ่งปันหนึ่งกระถางก็จะเป็นฮันเตอร์มูนนะครับ ผมแบ่งให้หนึ่งกระถางครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะเป็นทองตะนาวสีไซส์โตๆก็เอาไปแปดสิบบาทครับ ทองตะนาวสีครับต้นนี้สวยมาก อันนี้จะเป็นตะวันมาลาการสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับนี่ครับตะวันมาลาการ แล้วก็หนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์นี้ก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีจันนาคาไซส์กระถางหกครับในไซส์นี้ครับประมาณนี้ครับ ก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับจันนาคา ด้านนี้จะเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์กระถาง ห้าจุดห้า หรือหกครับก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ ให้ไปพิเศษหนึ่งร้อยบาทให้ไปราคาเบาๆนะครับ มาด้านนี้จะเป็นอาลัวนะครับนี่ครับ อาลัวไซส์กระถางหกล้นๆนะครับไปลงกระถางแปดได้เลยก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ ให้ไปสองร้อยบาทต่อไซส์โตนะครับเป็นไม้ฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเทวาสุวรรณไซส์โตครับเนี่ยล้นๆเลยเป็นลงแปดได้เลยครับไม้น่าจะเริ่มลงหัวแล้วครับ ผมก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นหางหงโบราณไซส์กระถางหกก็เอาไปหกสิบบาทพอนะครับ ให้ไปราคาแบบ เบาๆแล้วก็ลูกไม้แยกหน่อต้นนี้ก็ แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทครับสวยๆเลยนะครับนี่ไซส์โตนะครับไม้แยกหน่อไซส์กระถาง ห้าจุดห้า หรือหกไซส์โตเลยนะครับไม้ ด้านนี้ก็จะเป็น ทองทาราแผลงป้ายน้ำตาลนะครับเป็นไม้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือหกไซส์โตครับไปลงกระถางแปดได้เลย วันนี้เป็นไม้ฟอร์มแม่พันธุ์มาแบ่งปันครับผมก็แบ่งให้แล้วเอาไปสองร้อยบาทครับมีมาแบ่งให้สองกระถางครับ ทองทาราแผลงป้ายน้ำตาลนี่ครับป้ายน้ำตาลชัดเจนมากครับชุดนี้นี่ครับ มีแบ่งให้สองกระถางครับนี่ครับอีกหนึ่งกระถางครับนี่ครับป้ายน้ำตาลสวยมากครับไซส์โตครับไม้ไซส์โตเลยนี่ครับ ไปกระถางละสองร้อยบาทนะครับนี่ แล้วก็จะมาด้านนี้ก็จะเป็น ลูกกรมหลวงไซส์โตๆไซส์กระถาง ห้าจุดห้า หรือกระถางหกครับหลอดใหม่สวยมากครับนี่ครับ ลูกกรมหลวงก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ให้ไปราคานั่นเลยนะครับ มาด้านในก็จะเป็น กล้องธรณีไซส์โตๆเลยนะครับนี่ ไซส์กระถางหกนะครับ ผมก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับให้ไปราคาเบาๆเลยนะครับ ให้ไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทพอนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นกู๊ดไนท์ไซส์กระถางหกครับโตๆเลยนะครับนี่ครับ กู๊ดไนท์กระถางหกก็จะแบ่งอยู่ที่เอาไป เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอนะครับให้ไปราคาเบาๆเลยนะครับเป็นถือว่าแบ่งปันกันไปเลยนะครับไม้ชุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นเพชรราชินีเป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่ครับไซส์กระถาง ห้าจุดห้า หรือกระถางหกไซส์โตๆเลยนะครับเพชรราชินีก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับมีกระถางเดียวนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่ ให้ไปกระถางหนึ่งครับแบ่งกันครับ แล้วก็จะมีสองลักครับนี่สองลักสวยๆก็แบ่งที่สามสิบบาทครับสองลักครับ ไปสามสิบบาทพอนะครับ ต้นนี้จะเป็นโรสสวยๆเลยให้ไปพิเศษเอาไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ครับ โรสนะครับ แต่มาด้านนี้ก็จะเป็นแสงจันทร์ไซส์กระถางหกล้นๆครับโตๆเลยนะครับนี่ครับ ไซส์โตมากครับผมก็แบ่งอยู่ที่เอาไป สองร้อยห้าสิบบาทครับไซส์โตนะครับนี่ครับกระถางหกล้นๆเลยนะครับเป็นลงแปดได้เลยไปสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ นี่ก็จะเป็นโรสแผงหน้าสวยๆเลยนะครับนี่ครับโรสแผงหน้าสวยๆไซส์โตๆก็จะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ ให้แบ่งปันกันไปเลยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นทวายไลท์นะครับทวายไลท์อยู่ในกระถางหกนะครับไซส์โตๆ ทวายไลท์ก็จะแบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับเป็นไม้ไซส์โตนะครับ เป็นไม้ฟอร์มแม่พันธุ์เลยไซส์โตเลยนะครับชุดนี้ นี่ก็จะมีด้านนี้มาแบ่งให้หมอโชคมีสามกระถางครับ หมอโชคก็จะให้กระถางละ เอาไปกระถางละหกสิบบาทมีมาแบ่งให้สามกระถางเท่านั้นนะครับนี่ครับหมอโชคครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ให้ไปกระถางละหกสิบบาทครับนี่ครับ แล้วก็เทวาสุวรรณไซส์นี้ก็จะแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทครับนี่ครับ เทวาสุวรรณแล้วก็จะมีเฟอร์รารี่นะครับ กำลังเริ่มกัดสียังไม่เริ่มกัดสีก็แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทครับเฟอร์รารี่นะครับนี่ครับ ให้กระถางละสี่สิบบาทนะครับเฟอร์รารี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นเทพชุมนุมแผงครับ ก็แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทครับ แล้วก็รัศมีจันทร์ก็ไปห้าสิบบาท นี่จะเป็นเทวีสุริยาแผงก็ไปหกสิบบาทครับให้ไปราคาแบ่งปันกันเลยนะครับชุดนี้ มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีทองสินครับแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทครับทองสินนะครับนี่ ไม้ไซส์สวยๆหลายกระถางครับชุดนี้นี่ครับ แล้วก็จะมีทองคำขาวก็ไปหนึ่งร้อยบาทครับกัดสีสวยมากครับตัวนี้ ทองคำขาวแล้วก็จะมีแสงจันทร์ไซส์เล็กๆก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นซันชายเดย์ต้นนี้สวยมากครับซันชายเดย์ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีทองนพเก้าสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีหนึ่งเดียวในจักรวาลกระถางห้าอีกหนึ่งกระถางครับนี่ครับก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีถ้วยฟูถ้วยฟูผมก็แบ่งอยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะครับนี่ครับกระถางละห้าสิบบาทครับนี่ แล้วก็ฝากรักก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาท แล้วก็ด่างต้องมนก็ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นชมพูทวีปแผลงก็แบ่งอยู่ที่กระถางละสี่สิบบาทนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้ใหม่ๆมาแบ่งปันกันนะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ จะส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันเสาร์นะครับค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่มเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ